นี่คือเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่และชาวบ้านในพื้นที่รีเยาของประเทศอินโดนีเซียกำลังเร่งค้นหาร่างของเด็กน้อยวัย 10 ขวบคนหนึ่ง ที่ถูกจระเข้ทำร้าย แล้วลากลงไปในแม่น้ำในขณะที่น้องกำลังพายเรือที่ทำจากถังพลาสติกอยู่กับเพื่อนๆ โดยที่จระเข้มันได้กัดเข้าที่มือของน้อง ขณะที่น้องได้เอามือจุ่มลงไปในน้ำโดยที่เพื่อนของน้องนั้นได้จับแขนของน้องอีกข้างไว้ และพยายามที่จะดึงน้องกลับขึ้นมาบนเรือ แต่ก็สู้แรงของจระเข้ไม่ไหว จึงทำให้เรือพลิกคว่ำแล้วมันก็ได้พาร่างของน้องหายลงไปใต้น้ำในขณะที่เพื่อนๆของน้องที่เหลือ ต่างก็รีบว่ายน้ำหนีตายขึ้นฝั่ง และรีบวิ่งกลับไปที่หมู่บ้าน เพื่อขอความช่วยเหลือทันที หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่และชาวบ้านได้รีบดำเนินการค้นหาร่างของน้องในทันที และพวกเขาก็ได้พบจระเข้ต้องสงสัยขนาดใหญ่ตัวหนึ่ง ที่เชื่อว่ามันได้ทำร้ายเด็กชาย ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะช่วยกันล้อมจับมันจนถึงช่วงเย็น และพาร่างของมันขึ้นมาผ่าพิสูจน์ แต่ก็ไม่พบร่างหรือชิ้นส่วนของมนุษย์ในท้องของมันทำให้เจ้าหน้าที่ต้องมีการออกค้นหาอีกครั้ง แต่ก็ไม่เจอร่างของน้องแต่อย่างใด และอีกไม่กี่วันต่อมา ร่างของน้องถูกพบอยู่ที่กลางแม่น้ำโดยชาวบ้านที่กำลังขับเรือผ่านแม่น้ำสายนี้ ก่อนที่ร่างของน้องจะถูกนำขึ้นมาจากน้ำและผลการตรวจจากแพทย์ พบว่าตามร่างกายของน้อง มีบาดแผลที่เกิดขึ้นจากการที่ถูกจระเข้กัด ก่อนที่ร่างของน้องจะถูกนำไปทำพิธีตามศาสนา ก็ขอแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์นี้ด้วยนะครับ